พระโมคคัลลานะ
ในกาลหนึ่ง มีภิกษุผู้หนึ่ง ผู้เกิดในตระกูลมั่งคั่ง แต่ละวางทุกสิ่งเพื่อแสวงหาทางหลุดพ้น ท่านชื่อ โมคคัลลานะ สหายของพระสารีบุตร ผู้เปี่ยมด้วยญาณและอำนาจจิต ด้วยสมาธิอันตั้งมั่น ท่านเห็นโลกทั้งสามได้แจ่มชัด แต่ไม่เคยโอ้อวด เพราะรู้ว่าพลังใดๆ หากไร้เมตตาก็สูญเปล่า แม้มีฤทธิ์เหนือมนุษย์ ท่านกลับใช้เพียงเพื่อเกื้อกูลผู้อื่น ไม่เคยลืมว่าความยิ่งใหญ่แท้จริง อยู่ในใจที่อ่อนโยน พระโมคคัลลานะ สิ้นชีวิตอย่างสงบ แต่เมล็ดพันธุ์แห่งเมตตาที่ท่านหว่านไว้ ยังคงเติบโตในใจของผู้เห็นค่าความสงบเหนือฤทธิ์อำนาจ แล้ววันนี้เราใช้พลังที่มีเพื่อสงบใจหรือเพื่อขยายอัตตา